ค่ะแม่นุกพาแม่ไฝนะคะ ไปเข้าน้ำเกลือแล้วนะคะ ให้แบบเข้าเส้นนะคะ
น้ำหนักก่อนชั่งน้ำหนักก่อน
น้ำหนักไฝก็ลดลงนะคะ ก็ฝากไฝไว้ที่นี่นะคะ ให้น้ำเกลือเข้าเส้น เดี๋ยวดูไปจนถึงเย็นว่าไฝจะเป็นยังไงนะคะ บางทีก็อาจจะให้น้องไฝแอดมิดที่นี่สักคืนอย่างนี้นะคะ ลองดูก่อน เดี๋ยวตอนเย็นจะไปรับน้องนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ ที่เมตตาแม่ไฝนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ
นะให้น้ำเกลือก่อน
ไฝก็มีอาการติดเชื้อที่ตานะคะ ก็คุณหมอฉีดยาฆ่าเชื้อ ฉีดยาเคลือบกระเพาะ แล้วก็หยอดตาให้ด้วยนะคะ เขาก็นอนนะคะ นอนแล้วพอแม่จะกลับเขาก็ คล้ายกับว่าอยากกลับบ้านกับแม่ด้วยค่ะ ก็ ต้องให้ฝืนใจให้เขาอยู่ให้น้ำเกลือก่อนนะคะ เพราะว่าให้ใต้ผิวหนังมันจะไม่เต็มที่เหมือนเข้าเส้นนะคะ คือที่อุ่นใจเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะคะ โรงพยาบาลสัตว์ที่นี่ใกล้บ้านนุกห่างบ้านนุกแค่2 กิโลเองนะคะ แล้วก็ช่วงบ่าย เดี๋ยวแม่น้อยจะว่างหรือเปล่านะคะ ว่านัดกันว่าจะ ไปซื้ออาหารนะคะ แม่นาเมตตามาให้ไปซื้ออาหารนะคะ กราบขอบพระคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ แล้วนุกจะทำคลิปให้ชมนะคะ ไปซื้ออะไรมาบ้าง รถน้ำก็มาส่งพอดีนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการสนับสนุนท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้แม่นุกก็กำลังจะซักผ้ารอนะคะ รอแม่น้อยไม่รู้จะมาตอนไหนนะคะ แล้ว อีกท่านหนึ่งที่นุก ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกก็คือคุณน้านะคะ คุณน้าให้นุกซื้อกรงให้ น้องเมตตานะคะ เพราะว่ากรงของเมตตาเล็กมากนะคะ จะซื้อเท่านี้นะคะ เท่าอันนี้นะคะ เพราะว่านุกเล่าให้คุณน้าฟังว่าสงสารน้องเมตตานะคะ เขาอยู่กรงที่แคบแล้วก็ไม่มีที่นอนแบบสะดวกนะคะ บางทีเข้าไปนอนในกระบะทรายซึ่งมันไม่ดีนะคะ คุณน้าก็เลยอนุญาตแล้วก็ซื้อให้ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณน้าอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณคุณน้ามากๆค่ะ ตอนนี้แม่นุกก็นั่งทำคลิปไปแล้วก็ดูผ้าไปนะคะ ซักผ้าปั่นผ้าอยู่นะคะ วันนี้ อากาศร้อนนะคะ แดดเปรี้ยงเลยนะคะ ดูบรรยากาศข้างนอก ก็เลยจะรีบซักผ้าตากแดดเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันไหนฝนตกมันจะไม่ได้ตากแดดนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ